สวัสดีครับคุณหมอดมศิลป์ครับ
สวัสดีครับ
จักรพันธ์นะครับ
คุณจักรพันธ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมอพรุ่งนี้เนี่ยงานมหกรรมกีฬามหามงคลเทิดพระเกียรติที่สสสจัดขึ้นที่หัวหมากเนี่ยคุณหมอครับมีเรามีวัตถุประสงค์จะจัดงานนี้เพื่ออะไรแล้วกิจกรรมที่เด่นๆที่จะเชิญชวนประชาชนไปประกอบกิจกรรมอันนี้มีอะไรบ้างครับ
พรุ่งนี้วันที่ 5 พฤษภา
ครับ
พี่น้องประชาชนคนไทยก็ทราบว่าวัน 5 พฤษภาคือวันฉัตรมงคล
ค่ะ
วันที่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงขึ้นครองราชย์หรือว่าปีนี้พิเศษสุดเพราะว่าเป็นปีที่ทรงครองศรีราชสมบัติเนี่ย นานถึง 60 ปีนานกว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์ใดๆในโลกที่เคยมีมาก่อน
ค่ะ
ครับ
เป็นวาระที่เป็นมหามงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นสสส ก็ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยและกรุงเทพมหานครเนี่ยจัดงานจริงๆเราจัดงานมหกรรมกีฬามหามงคลนี้เป็นปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้ว
อ๋อ
นี่เนี่ยเป็นปีที่พิเศษสุดครับ
ครับก็เลยจัดยิ่งใหญ่หน่อย
ครับผม
กิจกรรมมีอะไรครับ
จริงๆก็จะเป็นจุดประสงค์คือการชักชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับให้มาร่วมกันสักการะ พระเจ้าอยู่หัวเรา
แสดงความจงรักภักดีนะฮะ
ออกเหนือพอดีด้วยการทำความดีให้แก่ตัวเองครับเพราะพระเจ้าอยู่หัวเราเป็นทรงเป็นรูปแบบของการทำความดีและเป็นรูปแบบของความดีด้วย
อืม ครับ
การที่คนไทยเรารักในหลวงก็อยากให้คนไทยนั้นเนี่ยแสดงออกถึงความรักในหลวงด้วยการทำความดีอย่างพระองค์และในหลวงเราก็เป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นทรงเป็นนักกีฬายิ่งใหญ่ที่สุดคน
ใช่ใช่พระองค์ได้เหรียญทองเรือใบสมัยเซียเกมสมัยก่อนนู้นนะฮะ
ค่ะ
นู้นและรวมทั้งยังได้รับเหรียญทองคำพิเศษจากคณะกรรมการโอลิมปิกกลางนะครับ
ครับ
มอบมาถวายให้พระองค์เนี่ยเป็นพระองค์แรกพระองค์เดียวครับที่พระมหากษัตริย์ที่ได้เหรียญการจัดกีฬาโอลิมปิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวเราท่านทรงออกกำลังกายเป็นประจำจึงอยากจะชักชวนในโอกาสนี้เชิญคนไทยทั้งหมดนะครับ มาออกกำลังกายพร้อมกันในวันที่ 5 นี้ที่สนามกีฬาหัวหมากครับคืออินดอร์หัวหมากนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
หัวหมาก เราจัดกันทั้งตั้งแต่บ่ายถึงค่ำถึงดึกเลยครับตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นการชักชวนที่ให้พามาทั้งครอบครัวยิ่งดีใหญ่นะครับ
อืม
เริ่มต้นก็จะไฮไลท์ก็จะมีการเดินวิ่งเทิดพระเกียรติภายในสนามกีฬาหัวหมากนั้นตั้งแต่ 5 โมงเย็นแต่งานจะเริ่มตั้งแต่ 3 โมงนะครับ
อันนี้ทุกคนก็เดินวิ่งเทิดพระเกียรตินี้ทุกคน ก็ร่วมได้อยู่แล้วนะฮะ
นอกจากนั้นเราจะมีเป็นมหกรรมกีฬาจริงๆเราเรียกว่า Clean Fun Fair Sport คือจัดกิจกรรมทุกอย่างครับ สมาคมกีฬาแทบจะทุกสมาคมนะครับ 3 เหล่าทัพก็มาด้วย
ครับ
เช่นสมาคมกีฬาเนี่ยทั้งหมด 15 สมาคมสมาคมกีฬาเครื่องบินหรือที่บังคับก็มีนะครับ
อืม
เปตองสมาคมยิงเป้าบินจะมีกีฬาวัยมันทั้งหลายว่ากีฬา extreme กีฬาการแข่งขัน b-boy เป็นต้น
ครับแล้วทางเห็นมีกองทัพเข้าไปร่วมด้วยทั้งกองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศเขาไปร่วม
3 เหล่าทัพก็นำมาร่วมมากครับอย่างกองทัพเรือก็นำกีฬามวยทะเลกีฬาอุ้มหมูใส่เล้า
อ๋อ
ครับผม
อุ้มหมูใส่เล้า
แต่เรา
ทหารครับ
อืม
มีวิ่งสามขา มีชักเขย่อมีปิดตาตีปี๊บมีแข่งล้อหรือว่าวอล์กวารารี่นะครับ
อืม กีฬามหาสนุก
ครับ
อืม
ของข้าอากาศที่สุดที่น่าสนใจเลยครับนั้นนิทรรศการของเครื่องบินเล็กจำลองบังคับวิทยุนะครับ
อ่า
มาให้ทุกคนได้เห็นวิวัฒนาการการบินไทยว่าเป็นยังไง
อ่า
มีการสาธิตการสร้างเครื่องร่อนด้วยวิธีที่ง่ายเดี๋ยวนั้นมาทั้งครอบครัว
ครับ
มีกีฬากับครอบครัวครับคุณผู้หญิงนี่ก็ออกกำลังกายได้เช่นกีฬาโยคะ คาโปเอร่าอยากรู้ว่ากีฬาคาโปเอร่าเป็นไงต้องมาดูงานนี้ครับ
คาโปเอร่า
ที่คอมแบทสำหรับคุณหนูๆทั้งหลาย
อืม อืม
มีแอโรบิกด้วยนะครับแล้วก็มีให้รางวัลด้วยยังมีภาพยนตร์เกี่ยวกับการออกกำลังกายชนิดต่างๆมากมาย
อืม นี่ประชาชนก็เข้าไปร่วมได้หมด
ครับและทุกสมาคมที่มาร่วมนี้ก็จะมีวิทยากรนะครับมาให้ความรู้การออกกำลังกายที่ถูกต้องครับ
อ๋อ
นอกจากนั้นนี่สสและสถาบันการศึกษาชั้นนำต่างๆก็จะนำ มีบูธนิทรรศการการออกกำลังกายที่ถูกต้องการตรวจสุขภาพฟรีโรงพยาบาลต่างๆ
ครับ
การทดสอบสมรรถนะทางร่างกายของการกีฬาแห่งประเทศไทยมีการให้คำปรึกษาต่างๆของ
อืม
ทั้งงดบุหรี่งดเหล้าของเครือข่ายมูลที่เพื่อการไม่สูบบุหรี่และเครือข่ายงดเหล้านี้เป็นต้นนะครับ
อืม
มีการเสวนาครับคุณจักรพันธ์ครับ
ครับ
มีเสวนาเรื่องออกกำลังกายเป็นยาวิเศษเนี่ย
อืม
จากวิทยากรต่างๆตรงนั้นผมด้วยนะครับ
ครับ
น้องคุณธนงศักดิ์สุภการซึ่งวิ่งจากกรุงเทพไป ดอยตุง เมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ
อ่าฮะฮะ
เกือบ1,000 กิโลเนี่ยเพื่อจะ วิ่งให้กับคนที่เขารักคือภรรยาคุณธนงศักดิ์นี่เสียชีวิตจากมะเร็งคุณธนงศักดิ์ก็วิ่งเหมือนกันคุณธนงศักดิ์ก็ยังพบเปิดใจว่าเป็นยังไง
เอ้า
ทั้งนักกีฬามีชื่อเสียงประเทศไทยอย่างคุณสุจิตรานักแบดมินตันชื่อดังนะครับคุณต่อวัยเศรษฐโสธรนักว่ายน้ำ
อ่า
ก็จะมาปรากฏตัว
มีดาราด้วยไม่ใช่เหรอฮะ
มีดารามากเลยครับเป็นร้อยครับเพราะเราจะมีควีนคอนเสิร์ตนะครับคุณจักรพันธ์ครับ
โอ้ ครับ
มีการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดังมากมาย แล้วก็จะเล่าร่วมกันออกกำลังกายกับเพลงเขาด้วยไม่ว่าจะเป็น Abnormal นะครับมีเป็กผิดโทษผิดโชคนะครับมี
เออ
ดี normal
เยอะครับเยอะจนพูดไม่ไหวครับ
พูดไม่ไหวแล้วน่าสนใจมากเอาอย่างนี้พรุ่งนี้บ่าย 3 โมงเนี่ยไปที่หัวหมากกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าจะมีรับบริจาคด้วยเหรอฮะคุณหมอฮะ
ผมถ้าเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วเครื่องกีฬาที่ไม่ใช้แล้วนะครับ
ฮะ
มาบริจาคก็จะนำไปให้เด็กที่ยากจนครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ทางใต้ด้วยนะครับ
อืม
ถ้าใครมีอุปกรณ์กีฬาอย่างเช่นจักรยาน
อืม
เสียนะครับมันมีซ่อมที่ไหนเอามาครับสมาคมกีฬาจักรยานก็จะมีการซ่อมให้ฟรีนะครับ
อืมอืม
แต่ไฮไลท์จริงจักรพันธ์ครับอยากเชิญชวนท่านพี่น้องพามาทั้งครอบครัวนี่คือการจุดเทียนชัย ถวายพระพรกับพระเจ้าอยู่หัวตอนทุ่มหนึ่งครับ
อ๋อครับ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 ก็เชิญชวนนะฮะเชิญชวนเพื่อแสดงความจงรักภักดีแต่ในหลวงของเราที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพวกเรามากมายตลอดระยะเวลา
ค่ะ
60 ปีนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบคุณครับคุณจักรพันธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณหมออุดมศิลป์ศรีแสงนามรองประธานคณะกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ